เดี๋ยวดูกันนะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพลอยอีกแล้วที่ Trinity Clinic นะคะ วันนี้พลอยจะพามาดูเคสอะไรเอ่ย เป็นเคสคุณลูกค้าเสริมใหม่ค่ะ สวยจึ้งมาก หวานละมุนสุดๆ
อ่า
เดี๋ยววันนี้นะคะ มาพบกับคุณอ๋อมนะคะ เดี๋ยวพลอยจะให้ดูก่อนนะคะว่าคุณอ๋อมเนี่ยเป็นเคสเสริมใหม่แล้วมีปัญหาอะไรบ้างก่อนทำนะคะ เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆเลยเนาะ ดูจากสันจมูกนะคะที่ยังดูตรงแล้วก็ยังดูไม่ slope เนาะยังไม่หวานเพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้ทรงหวานๆแล้วก็ตรงปลายจมูกเนี่ยดูสันยังเอ่อปลายยังงุ้มอยู่นะคะ แล้วก็ความ slope สันกับปลายเนี่ยยังไม่รับกันนะคะ โดยรวมแล้วหน้าคุณลูกค้าเนี่ยยังขาดมิติอยู่ แต่ว่าตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคุณอ๋อมตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วมาดูกันเลยค่ะ ปึ้
ว้าย
ง โอ้
สวยมาก
โห หวานพุ่งละมุนเวอร์ทุกคน
จริงค่ะ
ดูจากอ่าสันจมูกนะคะคุณลูกค้า สันจมูกเนี่ยดู slope แล้วก็หวานละมุนรับกับปลายสุดๆเลยค่ะ โดยคุณลูกค้าเนี่ยจะใช้เทคนิคการทำเป็นเทคนิค NTLT นะคะ เป็นการยืดโครงสร้างปลายจมูกด้วยเนื้อเยื่อหลังหูนะคะ ทำให้จมูกดูพุ่งละมุนแล้วก็หวานเวอร์รับกับใบหน้าสุดๆไปเลย
ขอดูหน้าตรงหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตรงกันนะคะ ว่าหน้าตรงกับคุณลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ
อ่า
อ่า สันยังดูแบบว่าไม่มีมิติเลยนะคะ แล้วก็โดยรวมแล้วหน้ายังดูไม่ขาดความละมุนเนาะ
อืมเดี๋ยวขอดูอ่าชัดๆเลยนะคะทุกคนหน้าตรงก็คือขาดมิติใช่ไหมคะแล้วก็พอทำเสร็จแล้วปึ๊บปึ้
อ่า ว้าว
ง โอ้โหสวยมากเต็มสิบให้เท่าไหร่คะทรงนี้
ให้สิบเลย
เต็มสิบให้สิบเลยนะคะอ่าคุณพี่มาจากที่ไหนนะคะ
มาจากอยุธยาค่ะ
มาจากอยุธยาเลยนะคะรอบหน้าอย่าลืมเอาสายใหม่มาให้น้องฟ้าด้วยนะ
ได้ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
เป็นยังไงคะ เจ็บไหมคะ คุณหมอมือเบาไหมคะคุณลูกค้า
ไม่ไม่เจ็บเจ็บแค่ตอนฉีดยาชา
เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาเลยใช่ไหม
<laughs> อื ม
หลังจากนั้นคือหลับ
ไม่ ไม่เจ็บ
ไม่หลับ
ไม่หลับไม่ใช่ยาสลบ
โอเค โอ้โห แบบหวานละมุนเวอร์
คือ
หน้าเปลี่ยนเลยเนาะ
ใช
ใช่
มีมิ่ติเลยนะ
ตัดสินใจนานไหมคะว่าเลือกที่ทรินิตี้ค่ะคุณพี่
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่นานใช่ไหม
กี่วันคะ
ไม่
ใช่ไหม
คุณพี่คะ
นานดูประมาณสองสามวันแล้ว
ว้าย
โอ้เหมือนคน
เหมือนคนเมื่อกี้เลยคือไวมากใช่
ลูกค้าคนเมื่อกี้ก็ใช้เวลาตัดสินใจแค่สามวันน่ะลูกค้า
คือทำไมถึงไว้วางใจให้ทรินิตี้ดูแลคะเพราะว่าเป็นการเสริมจมูกครั้งแรกด้วยค่ะ
เพราะไปดูรีวิวมาแล้วก็เห็นพี่ที่รู้จักเขาไปทำมา
อ่าก็คือส่วนหนึ่งเราดูรีวิวด้วย
อื ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนรอบข้างคนรอบตัวเราเนี่ยเป็นคน
ใช่
test ทดลองก่อนอ่าคือว่าถ้าดีเราก็มา
ใช่ ใช่
ถ้าไม่ดีเราก็ไม่มาอันนี้ถือว่าดีเพราะว่าตามมากันติดๆอ่า
อืม ใช่พอมันเห็นจากการที่แบบเป็นเคสที่แบบคนรอบตัวเราทำจริงๆอ่ะแล้วมันมี่ความไว้วางใจถูกไหมลูกค้า
ใช
ใช่
อ่า
อ่า
ตอนแรกคุณลูกค้าอาจจะแบบว่าไว้เราไว้วางใจรีวิวสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอเห็นแบบอุ๊ยพี่รู้พี่ที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานอ่ะคนรอบข้างทำมาอุ๊ยเห็นด้วยตาเนื้อด้วยความจริงเนาะก็เลยแบบว่าไว้วางใจกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ใช่ ลอยเลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะเพราะว่าเราเห็นด้วยตาเนื้ออ่า
แล้วทรงตอนนี้คือเอ่อถูกใจถูกใจเลยใช่ไหมลูกค้า
ถูกใจค่ะ
เดี๋ยวให้ฝากถึงคนที่กำลังลังเลนะคะคุณพี่ขา
ดูสิ ฝากถึงแบบว่าเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่หรือลังเลแบบเอ๊ะจะมาทำดีไหมกลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
แบบมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เจ็บไหมหมอมือเบาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แนะแนะนำให้มาค่ะหมอหมอมือเบาค่ะ
ค่ะ แน่หมอมือเบามาก
อ่าแล้วทรงเป็นยังไงทรงจึ้งไหม
สวยค่ะ
ทรงสวยจึ้งมากโอเคค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่ขาบ๊ายบา
ค่ะเดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าไปพักผ่อนก่อนเนาะบ๊ายบายค่ะลูกค้าทุกคนเดี๋ยวติดตามกันใหม่นะคะเดี๋ยวพบกับพลอยใหม่ที่ทรินิตี้นะคะ
ย